หมอน
หมอน รู้สึกยังไง แมวส้มเป็นอย่างนี้แหละ ชอบสีส้ม
จะออกมา เข้าไปดิโดดเข้าไปลองดินอนได้ป่ะเข้าไปดูดิ หมอน เข้าไปนอนดูดินอนดูในตะกร้าดิไปนอนดิเข้าตะกร้าดูดิ เข้าไปเร็ว เข้าไปนอนดูเร็ว
ถูเนี่ยแหละ
หมอนัดสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับวันนี้หมอนทองจะไปทำหมัน นะ
หมอน เนี่ย
เอาหมอนลงไปแล้วเหรอยังไม่ไปตอนนี้ เข้าไปนอนรอเลย หมอนเข้าไปนอนรอเลย
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ โรงพยาบาลสัตว์นะครับ เค เอ็ม ซี สาขาพันท้ายครับ
หนูกลัวดิ หนูกลัวเหรอ อ๋อ แกะได้ไหม
เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบสามสิบศูนย์แล้วเอาเข้าตะกร้าได้เลย ฟัน อืม จมูกเป็นแผลแล้ว นั่นเห็นไหมจมูกอ่ะ
ไปดันไง
ถึงได้บอกไง โอ้แดงเลย
ไม่กล้าลง
อืม ดูดิเนี่ยโอ้
ไปดุนเลยเนี่ยดันนี่ไงตรง ตะกร้าเนี่ย
ต้องกลัว สั่น ยังถูได้ นอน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 ไปลูกนอนนอน
มาส่งมาส่งหมอนทองของรูปหลัง มาส่งนี่
นี่ได้จับหมอนทองหน่อย น่ารักเนาะ น่ารักนะของเขา
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last
นี่มารับหมอนทองนะครับ หลังจาก
ผ่าตัดเสร็จ
เดี๋ยวเข้าไปรับหมอนทองใช่ว่าหมอนทองเป็นทำไมเป็นขนอย่างนั้นวะ นั่นไงนอนอยู่
I need from you.
หมอน
Can you come?
หมอน
I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs,
เอ้า
waiting for
หมอนทองมีพี่ด้วย
down.
พี่อยู่ด้วย
Walk these streets with me,
นี่หมอนทอง
doing decently. Just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize
เอ้า
it's alright to not be fine on your own. Now I'm
นี่หมอนทองนอนอยู่นะ
drinking all this coffee.
มารับหมอนทองกลับบ้านกัน
Few weeks have been exhausting. I'm lost
ห้าโมงเย็นเทเปียกไว้ได้เลยหนึ่งซองนะจ๊ะถ้าเขาไหวเดี๋ยวเขาไปกินเองไม่ต้องบังคับให้เขากินนะจ๊ะถ้ากินเยอะไปหรือกินรีบไปอาจจะอาเจียนได้
หมอน หมอน
งงงงงง
แต่นอนเยอะแล้วก็มีอาเจียนได้นะจ๊ะ
Ooh, yeah. And there's one
ไอ้ที่
I need from you.
ที่คล้องคออยู่ไหน
Can you come? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed and knew. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me.
ติดแล้ว
Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize
ไปนอน
it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.
แล้วแต่ตัวเลยค่ะ
Can you come
แล้วแต่ร่างกาย
ผู้หญิงเหมือนกันเหรอ
ผู้หญิงตัวละบาทยาหนึ่งชิ้นเช้าเย็นหลังอาหารเริ่มพรุ่งนี้นะจ๊ะหนึ่งชิ้นเช้าเย็นหลังอาหารเริ่มพรุ่งนี้นัดตรวจแผลอีกทีวันพฤหัสนะจ๊ะสามวันหลังผ่ามีนัดตรวจแผลทำแผลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากไม่สะดวกมาสามารถแกะแผลแรูปส่งไหนคะแต้มไอดีแล้วก็ใช้อันนี้ปิดไปได้เลย บางคนอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางนะ วันพฤหัสนะจ๊ะ การเริ่มกินพรุ่งนี้นะจ๊ะ กลับไปเทเปียกได้นะแต่เทอะไรหนึ่งซองแล้วก็ไม่ต้องบังคับเขานะจ๊ะ วิธีการดูแลแผลสามารถถ่ายไปได้เลยนะจ๊ะเจ็ดถึงสิบวันห้ามแผลเลยห้ามเขาเลียแผลห้ามแผลโดนน้ำนะ
ถ่ายให้หน่อย น่าโทรศัพท์
ห้ามเขาเลียแผลห้ามแผลโดนน้ำเจ็ดถึงสิบวันนะจ๊ะ อันนี้เนาะทานยาที่ให้จัดให้ต่อเนื่องจนหมดเริ่มพรุ่งนี้เนาะไม่ต้องทำแผลทุกวันทำวันที่เรานัดหมายนะจ๊ะ ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณ
ไป
อุ้ยหนักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ Can you
ตัวหนักเหมือนกัน พี่โก พ่อตื่นยัง โอ้ยหลับ หลับแบบหน้าอย่างเงี้ย มีน้องแมวอยู่สามตัว มีสีทองด้วย
ไป
สีอย่างเงี้ย
เอาหมอนทองกลับบ้านหน่อยดิ
กลมใหญ่
หนูไม่เห็นแมวอ่ะไม่ได้ถ่ายมาปะ
ไปเอาหมอนทองกลับบ้านแล้ว
พ่อขอดูคลิปหน่อยนะที่ที่ถ่ายอ่ะ
ไปหมอนทองกลับบ้านกลับไป
แม่นั้นอะไรอ่ะ
Drinking all this coffee.